สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบสังคมระหว่าง ไม่ระหว่างหรอก สายฟรีครับผม มาดูว่าเขาจะย่อให้เราหรือไม่ นี่เราย่อให้แล้ว เขาจะย่อให้เราไหม เราทิ้งด้วย เขาไม่สนใจเราอ่ะทุกคน โอ้โห สายฟรีต้องลำบากนะ หรือเปล่าไม่รู้นะ วิ่งมายิงคนก่อน เพื่อนสวัสดี ย่อให้ เอาเพื่อนเจอคนยิง โอ้โห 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 พี่ตายเลยเนี่ย
First blood.
มาดูกันว่าเราจะชนะไปได้ไหมตานี้ ยิง เอาตาย เอาเพื่อนมาชุบสวย ยิง ยิง ยิงต่อครับผม ตื่นขึ้นมาแล้วก็ยิงต่อ สวย เพื่อนเราก็โหดอยู่นะ อ้าว ตาย คือสายฟรีวันนี้ที่เรามาทดสอบก็คือจะไม่มี skin ปืนอะไรเลยนะ มาดูตาต่อมาครับผมตานี้ เอาย่อให้ โอ้โห ไม่มีใครสนใจ โอ้โห สายฟรีย่อให้ สายเติมไม่สนใจ จบเลยสายฟรี ตัวนี้เป็นสายฟรีนะ เราวิ่งเหมือนบอทก่อน อ้าว เพื่อนตายหมดเลยเหรอ เหลือเราคนเดียวแล้ว มาดูว่าเราจะยิงได้ไหม เดี๋ยวให้รอให้วงโคโรโน่หมดก่อน เอาเขาย่อมาเราก็ย่อกลับครับผม นี่ครับผม วงโคโรโน่หมดก็เสร็จเรา กระโดดเลย โอ้โห เรายังไม่ทำอะไรเลย เขามาต่อยเราแล้ว แสดงว่าเขาจะย่อให้เรานะเนี่ย โอ้โห เขาย่อให้แล้ว นี่ไงครับผม พอเขาเห็นฝีมือเรา เขาก็ย่อให้ครับผม เราดูเดินเหมือนบอทก่อนเลย ยิง โอ้โห โดนหัวไปหนึ่ง ไปหลายเม็ดเลยครับผม เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เจ็บ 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 โอ้โห ตายไปเลย ยิง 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 ยิง
First blood.
โอ้โห
Double kill.
เรามาพันยาแบบนี้ให้ทุกคนเขาเห็นเลย คนอยู่ไหนวะ ยิง โอ้ นี่ไง นึกว่าวงโคโรโน่จะยังไม่หมด มาตาต่อมา โอ้โห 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 เพื่อน ยังชุบเพื่อนได้ อ้าว หลังมา โอ้เพื่อนไม่เห็นบอกเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ เฮ้ย เพื่อนชุบขึ้นมาแล้ว สวย ขอบคุณครับ นี่
สู้ครับเบอร์หนึ่งสู้
เพื่อนมาบอกให้เรา
เบอร์หนึ่งสู้ๆครับ
โชว์สเต็ปครับผม
ต้องชนะครับเบอร์หนึ่ง ตัวสเต็ปเลยเบอร์หนึ่ง
เราไก่นะทุกคน
เฮ้ยเพื่อน สู้ครับเบอร์หนึ่ง
เพื่อนมันอยู่ทางนู้น มันมี โอ้โห มันโดดมาครับผม ตานี้เราย่อยยับไปเลย มาเรามาเข้าโซนฟรีสไตล์กันบ้างครับผม มาดูว่าจะมีใครย่อให้หรือเปล่าสายฟรีครับผม เราย่อให้ไอตัวผู้หญิงตัวนี้ ย่อ โอ้โห เขาวิ่งหนี โอ้โห ไม่รับเป็นเพื่อน ไม่ย่อให้ก็คือให้รูปโกรธ ส่วนย่อให้ให้รูปจูบไป ให้แล้วหนึ่ง โอ้โห ย่อให้ โอ้โห ย่อให้อีกแล้ว ให้อีกคน โอ้โห สายฟรีก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ นั่นนะทุกคน คนนี้ย่อให้ไหม โอ้ ก็ย่อให้ครับผม คนนี้ล่ะ ย่อให้อีกแล้ว ย่อให้หรือเปล่า ย่อให้หรือเปล่า คุณพี่ขา คืออะไร อ๋อ ก็ถาม เขาไม่ย่อให้ว่ะ คนนี้ล่ะ ย่อให้ครับผม โอ้โห ขนาดกล้ามทองยังย่อให้ คนนี้ก็ย่อให้ครับผม โอ้โห เราย่อให้3คนนี้ โอ้โห ย่อให้แล้ว2คน อีกคนหนึ่ง นี่ครับผม คมคำนับมาให้เราเลย เอาเป็นว่าเราก็จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะ สายฟรีก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นทุกคน บ๊ายบาย